สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาเริ่มนะคะ จากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ สิบเหรียญ ห้าดาบ อัศวินไม้เท้านะคะ Tower นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ วันนี้จะมีเม็ดเงินเข้ามา หรือบางคนอาจจะมีงานใหญ่เข้ามานะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับ อสังหาริมทรัพย์นะคะนะซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคาร ก็จะได้รับข่าวดีนะคะนะวันนี้การค้าการขายนะคะ จะมีเม็ดเงินเข้ามาตั้งแต่เช้า แต่นะคะ มีโอกาสเสียเงินก้อนได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ด้วยอิทธิพลของ Tower นะคะนะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมปรับปรุงปลูกสร้างนะคะนะตอกเสาเข็มปลูกเสาเข็มนะคะ ซ่อมบ้านซ่อมร้านค้าได้ด้วยเหมือนกัน หรือการงานนะคะ ช่วงนี้วันนี้นะคะ ใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มวันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะ การงานวันนี้อาจจะไม่ได้ราบรื่นอย่างที่เราคิดอย่างที่เราหวังนะคะ มักจะโดนขัดแข้งขัดขาจากเพื่อนร่วมงาน บางคนรู้สึกอึดอัดนะคะ เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าจากเพื่อนร่วมงาน หรือบางคนโดนกดดันนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่จากเพื่อนร่วมงานได้ด้วยนะคะ มีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ขอให้เราใจเย็นนะคะ หาหางานใหม่นะคะ หาที่ใหม่นะคะ ให้ได้เสียก่อนนะคะ แล้วค่อยปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง การเดินทางนะคะ มี เกิดขึ้นนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะนะการติดต่องานการประสานงานใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนวันนี้นะคะ มี Tower เราต้องไม่ประมาทนะคะ อุบัติเหตุเล็กใหญ่ต้องไม่ประมาทนะคะนะมีโอกาสเขาเรียกว่า เกิดขึ้นได้นะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้นะคะ ทานน้ำเยอะๆนะคะ บางคนทานน้ำน้อย ระบบร้อนในนะคะ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของ ความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ วันนี้นะคะ ขอให้จิตใจ ขอให้ใจเย็นนะคะ บางคนอาจจะเขาเรียกว่ามีโอกาสมีปากเสียง มีโอกาสมีปัญหาได้นะคะนะยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบคนถูกใจบางคนนะคะมาจากแดนไกลนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ บ้านเลขที่นะคะจะให้โชค ส่วนเลขโรมันจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขศูนย์ ห้า ศูนย์ หกนะศูนย์ ห้า ศูนย์ หกนะคะ ต่อไปคนจันทร์ คนวันจันทร์นะคะเป็นอย่างไรบ้าง คนวันจันทร์หนึ่งไม้เท้านะคะการงานวันนี้นะคะเขาเรียกว่า มีโอกาสเริ่มงานใหม่นะคะมีโอกาสเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะหรือว่าใครที่ สมัครงานไว้ก่อนหน้านี้นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะนะการงานนะคะเขาเรียกว่าแจมตลาดได้นะคะเจ็ดถ้วยหนึ่งไม้เท้านะคะความขวัญความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะมีเข้ามามากมายนะคะนะอยากจะเริ่มงานใหม่อยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะเขาเรียกว่าหลายๆคนนะคะจินตนาการแต่ทุกอย่างต้องลงมือทำนะคะถึงจะประสบผลสำเร็จนะคะเก้าถ้วยนะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะช่วงนี้น้ำหนักตัวมักจะเขาเรียกว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะนะกินทานอะไรก็อร่อยไปหมดนะคะ สองดาบนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างสองดาบหนึ่งไม้เท้านะคะนะการเริ่มต้นงานใหม่การเซ็นสัญญาอะไรใหม่ๆนะคะสัญญาเก่าๆกำลังจะหมดลงนะคะจะต่อสัญญาใหม่นะคะมีโอกาสที่จะได้ดีด้วยนะคะนะในเรื่องของการงานทางด้านโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะช่วงนี้นะคะ มีโอกาสเปลี่ยนโทรศัพท์ด้วยนะคะบางคนจินตนาการอยากได้โทรศัพท์ใหม่อยากได้ iPhone ใหม่ช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับเครื่องมือสื่อสารนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะจะมีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจนะคะบางคนอาจจะเจอกันทางโลกออนไลน์แต่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะเพราะว่ามักจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะเข้ามาพัวพันด้วยนะคะ โชคลาภนะคะหมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลขหนึ่งเจ็ดเก้าสองนะคะหนึ่งเจ็ดเก้าสองนะคะ ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะเป็นอย่างไรบ้าง หกไม้เท้าชัยชนะ สี่ไม้เท้าชัยชนะนะคะ สองเหรียญนะคะด้านของการงานนะคะ The Chariot ช่วงนี้นะคะมีดวงเดินทางนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะหรือเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศการทำวีซ่านะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะนะบางคนเขาเรียกว่าใครที่รองานอยู่ก็มีโอกาสได้งานหรือนะคะมีโอกาสปรับเปลี่ยนเงินเดือนมีโอกาสเงินเดือนอัพขึ้นได้ด้วยนะคะด้านของการเงินนะคะ บางคนมีดวงเขาเรียกว่าซื้อนะคะซื้อทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างบางคนซื้อบ้านใหม่บางคน ซื้อรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่นะคะนะการเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะแต่ก็เขาเรียกว่าจะเป็นการผ่อนผันกันไปนะคะสองเหรียญนะคะหมุนเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะแต่เราก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะนะก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะบางคนเป็นได้ถึง คนในหน่วยงานราชการหรือเป็นคนเกี่ยวข้องกับต่างชาติได้ด้วยนะคะ นะบางคนเจอกันในโลกออนไลน์นะคะหรือบางคนมีโอกาสเจอกันในสายงานได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภนะคะยวดยานพาหนะจะให้โชคส่วนเลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลขหกสี่สองเจ็ดนะคะหกสี่สองเจ็ดนะคะ คนวันพุธ คนพุธนะคะเป็นอย่างไร คนพุธเจ็ดถ้วยนะคะความขวัญความหวังความจินตนาการโปรเจกต์นะคะนะไอเดียเขาเรียกว่ามีเข้ามามากมายนะคะบางคนเอ่อเขาเรียกว่า หลายหลายสิ่งหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการเงินนะคะหรือสิ่งต่างๆเข้ามาให้เราต้องเขาเรียกว่าจินตนาการได้ด้วยเหมือนกันนะคะณวันนี้นะคะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มมีห้าไม่มีห้าดาบนะคะต้องไม่ใจร้อนนะคะนะการงานวันนี้อาจจะไม่ได้ราบรื่นหรือว่า บางคนก็มักจะโดนขัดแข้งขัดขานะคะจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมกลุ่มนะคะวันนี้นะคะขอให้เราใจเย็นนะคะนะทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแต่ช่วงนี้คนวันพุธนะคะค่อนข้างจะ ใจร้อนหรือว่าอ่าเขาเรียกว่า มักจะ เอาแต่ใจตัวเองนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะต้องฟังคนอื่นด้วยนะคะนะทุกอย่างก็จะเขาเรียกว่า ต้องรอบคอบนะคะ Temperance ชีพจรลงเท้าการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการเดินทางนะคะนะบางคนมีโอกาส ยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะประเภทโลกออนไลน์โลกโซเชียลหรือว่าประเภท delivery นะคะขนส่งนะคะมอเตอร์ไซค์นะคะ หรือว่าแท็กซี่นะคะเกี่ยวข้องกับการส่งถึงที่นะคะประเภทนี้นะคะค่อนข้างจะเด่นนะคะหรือโลกออนไลน์นะคะก็ขอให้ใช้คำพูดนะคะเจรจานะคะจะได้ดีด้วยนะคะ The Fool นะคะการเดินทางแบบกระทันหันนะคะ นะในช่วงนี้นะคะถ้าใคร เขาเรียกว่ามีความอึดอัดเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างก็ขอให้หาเวลาไปพักผ่อนบ้างนะคะเขาเรียกว่าต้องต้อง no fear นะคะนะทุกอย่าง ต้องปล่อยไปตามเขาเรียกว่าอย่าไปยึดติดกับอารมณ์ขี้หงุดหงิดนะคะพวกห้าดาบนะคะนะขอให้เราทำใจแบบ สบายๆหาเวลาไปพักผ่อนบ้างนะคะแล้วก็กลับมาเริ่มงานใหม่นะคะจะทำให้เรามี power มีพลังมากขึ้นนะคะนั้นในช่วงนี้นะคะมีดวงเดินทางแบบกระทันหันได้ด้วยบางคนเกี่ยวกับการงานนะคะนะการหรือว่าทำงานไปด้วยหรือว่าพักผ่อนไปในตัวได้ด้วยในช่วงนี้การเงินรายจ่ายเยอะแยะมากมายนะคะ เข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะแต่ยังไงก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพระวังการเดินสะดุดหกล้มชนนั่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวนะคะด้วยความไม่ระวังนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะความรักนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะยังบางคนยังอยากจะชิลๆสบายๆอาจจะคุยได้นะคะคุยไปเรื่อยเปื่อยหรือเรียกว่าบางคนบางอารมณ์ก็อยากมีคู่บางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียวได้ด้วยนะคะโชคลาภนะคะเลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลขเจ็ดห้า สี่ศูนย์นะคะเจ็ดห้าสี่ศูนย์นะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ The Empress โอ้โหสิบถ้วยช่วงนี้คนวันพฤหัส The Lover ดีมากเลยค่ะคนวันพฤหัสนะคะเขาเรียกว่ามักจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับร้านอาหารนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะนะช่วงนี้นะคะมีโอกาสไปกินไปทานอาหารร่วมกันนะคะกับคนรักกับคนในครอบครัวกับญาติพี่น้องกับบริวารนะคะบางคนก็มีโอกาสเขาเรียกว่าเฮฮาปาร์ตี้ในครอบครัวได้ด้วยเหมือนกันนะคะณช่วงนี้นะคะด้านของการงานจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะคำพูดมีเสน่ห์นะคะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความรักให้ความเมตตาเขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงและก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะนะเขาเรียกว่าด้านของการงานนะคะใครที่ รองานอยู่หรือใครที่ทำอยู่แล้วนะคะนะก็จะได้จะได้ดีด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะนะการเงินก็ ยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะช่วงนี้การเงินมักจะหมดไปกับคนในครอบครัวมักจะหมดไปกับการกินการทานนะคะมักจะหมดไปกับคนที่เรารักนะคะคนที่เราเป็นห่วงนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้นะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารนะคะมีโอกาส กินทานอาหารร่วมกันนะคะคนโสดนะคะจะมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจนะคะบางคนอาจจะอยู่ในห่วงของความรักเพิ่งเจอเพิ่งเจอเพิ่งปิ๊งหรือเปล่านะคะ นะถ้าเป็นคุณผู้ชายก็จะเจอคุณผู้หญิงที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าเป็นคนที่จิตใจดีนะคะพร้อมที่จะเป็นแม่บ้านหรือถ้าเป็นคุณ ผู้ชาย ขอโทษค่ะถ้าเป็นคนผู้หญิงนะคะก็จะได้เจอได้เจอคนที่ผู้ชายที่จิตใจดีมีเมตตานะคะนะ King of Cup นะคะช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าหรือว่าใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะคะก็มีโอกาสถึงขั้นแต่งงานได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ วันนี้โดดเด่นเรื่องรับปากนะคะ เสี่ยงโชคได้ไหมเสี่ยงได้นะคะ เลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลขสามศูนย์หกศูนย์นะคะสามศูนย์หกศูนย์นะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ Temperance นะคะชีพจรลงเท้านะคะช่วงนี้มีดวงเดินทางนะคะ นะในเรื่องของการงานนะคะการติดต่องานการประสานงานการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะนะคำพูดนะคะช่วงนี้นะคะขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์หรือใครที่ทำงานทางด้านประเภทโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะขอให้เน้นไลฟ์สดหน่อยก็จะยิ่งดีคนวันศุกร์ช่วงนี้พูดเก่งคุยเก่งเจรจาเก่งนะคะใครรองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีหรือใครที่ทำอยู่แล้วก็มีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งปรับเปลี่ยนเงินเดือนได้ด้วยนะคะสองดาบเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะสัญญาเก่าๆสัญญาใหม่ๆนะคะจะเกิดขึ้นสัญญาเก่าๆจะกำลังจะหมดลงได้ด้วยนะคะคิงดาบมุ่งมั่นนะคะเข้มแข็งอดทนนะคะนะพร้อมเลยพร้อมสู้นะคะเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการงานเขาเรียกว่ามีความรับผิดชอบดีมากนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะเอาตัวรอดได้นะคะ ความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะช่วงนี้นะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันคนโสดนะคะบางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียวนะคะบางอารมณ์ก็อยากมีคู่บางคนอาจจะด้วยเหตุจากเรื่องการงานก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะหมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีหมายเลขสี่หกสองศูนย์นะคะ สี่หกสองศูนย์นะคะ ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์นะคะ The Lover นะคะ สี่ ไม้เท้า The Hierophant เก้าไม้เท้า คนวันเสาร์วันนี้ดวงดีค่ะนะด้านของการงานเขาเรียกว่างานเยอะงานมากนะคะนะบางคนใครที่รองานอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะนะมักจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากช่วงนี้นะคะนะมักจะเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารกินทานอาหารร่วมกัน มีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์ไปขอพรนะคะ บางคนเขาเรียกว่าช่วยเหลือสังคมนะคะ จิตใจดีงามนะคะนะเขาเรียกว่าบางคนก็ชอบสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ เดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตา ในเรื่องของการเรียนการศึกษาใครที่กำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวเองอยู่นะคะ โดยเฉพาะประเภทปริญญาเอก ปริญญาโทนะคะ หรือสิ่งต่างๆที่เราศึกษาอยู่ก็จะได้ดีด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะนะการเงินในช่วงนี้นะคะ วันนี้เอาตัวรอดได้อย่างสบายนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ มีโอกาสเดินทางไปพักผ่อนร่วมกันทำบุญร่วมกันนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบคนถูกใจบางคนนะคะ อาจจะอยู่ในห้วงของความรักนะคะ เพิ่งเจอเพิ่งเจอเพิ่งปิ๊งก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภนะคะ เลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลขหกสี่ห้าเก้านะคะหกสี่ห้าเก้านะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ